แวะมาเยี่ยมเยียนเมืองนี้เป็นปกติ ต้องรีบทำการบ้านแล้ว พรุ่งนี้ต้องส่งอาจารย์ทำไมการบ้านเยอะจังเลยนะวันเนี้ยเพิ่งจะเปิดเทอมแท้ๆ โอ้โห การบ้านนี่สิบหน้าเนี่ยนะแย่แล้วเพิ่งทำได้แค่สองหน้าเอง โบรอก่อนนะ
กันบ้านอย่างเยอะข้อนี้ทำไม่ได้เลยพวกปิ๊กมาช่วยฉันทำกันบ้านหน่อยเร็วเข้า
ฉันไม่ว่างนะพี่ฝน
ไม่ว่างได้ไงข้อนี้ตอบว่าอะไรอ่ะ
ฉันเตรียมกับข้าวอยู่อ่ะ
เตรียมกับข้าวเหรอ
ใช่แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องทำข้าวคลุกปลาทูไปขายในเมืองอีกนะ
แล้ววันนี้มีอะไรกินมั่งอ่ะ
วันนี้มีข้าวอย่างเดียว โบโบโบหิวข้าวจังเลยเมื่อไหร่พี่เอกจะทำการบ้านเสร็จสักทีนะโบ อ้าวโบว่าไงอ่ะ โบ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  ฮะ อืม เดี๋ยวก่อนนะโบ ตอนนี้พี่เอกยังไม่ว่าง การบ้านเนี่ยเพิ่งทำได้แค่สามหน้าเอง โบออกไปหาพวกพี่ก่อนได้ไหมอ่ะ โบโบ งั้นโบไปหาพวกพี่ก่อนนะพี่เอกขอทำการบ้านก่อน โอ้โห ข้อนี้ยากจะมัดเลย โบพี่เอกไม่ว่างทำมาต้องสองชั่วโมงแล้วอะโบหิวข้าว โบโบ ปุ๊กปิ๊ก ปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กโบโบ
ปุ๊กปิ๊กใครมาเยี่ยมนายแล้วบอหรือเปล่า
อ๋อจัมโบ้ว่าไงอ่ะ
บอมาหานายเหรอ
โบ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 
อ๋อบอว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าพี่เอกยังทำการบ้านไม่เสร็จเลยแล้วโบหิวข้าวอ่ะ
หิวข้าวเหรอ
โบ
พี่ฝนก็หิวข้าว
อืมโบฉันยังไม่ว่างอะนะนาย ออกไปหาอะไรกินเองก่อนได้ไหมอ่ะ โบโบโบ
ปุ๊กปิ๊กกับข้าวยังไม่เสร็จอีกเหรอ
ยังทำอยู่เลยพี่ฝน โบมีแต่คนไม่ว่างเอาปุ๊กปิ๊กไปกับโบหน่อยได้ป่ะ นายก็ไปเองได้แล้วนี่ นายโตกว่าฉันอีกนะ เดี๋ยวฉันต้องทำกับข้าวให้พี่ฝน แล้วจะต้องทำของเตรียมไปขายพรุ่งนี้ด้วยเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กมาดูการบ้านฉันหน่อยนะฉันทำข้อนี้ไม่ได้นะ
เดี๋ยวไปพี่ฝน เออ ไม่มีใครว่างเลย สงสัยโบต้องไปหาข้าวกินเองแล้ว โบโบโบว่าแต่ว่าจะพูดยังไงให้เจ้าของร้านเข้าใจดีนะ โบถ้าโบพูดได้ก็ดีนะดิเอ๊ะนั่นอะไรเนี่ยเหมือนจะเป็นยานอวกาศนะนะพัก
โบโบโบ
พักนี้ยานอวกาศลงมาบ่อยมากเลยนะเนี่ยโบ
โบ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 
หืมมีมนุษย์ต่างดาวด้วย
โบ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 
เอาเอาสวัสดีครับ
สวัสดี
อืม คือว่าคุณมนุษย์ต่างดาวที่ไหนครับเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวโบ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 
โอ้ดาวบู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 นี่เอง
ใช่แล้วล่ะโบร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 
โอ้ ดูท่าทางจะฉลาดแล้วก็เก่งมากเลยนะครับ ดาวเนี้ย
เป็นยังไงบ้างล่ะเพื่อนโลกมนุษย์ที่นี่ ดีหรือเปล่าโบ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 
ก็ดีนะครับ แต่ว่าผมพูดกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
พูดไม่รู้เรื่องไปเพราะนายนะนะยังไม่มีอุป
เรียกว่าเนาะ